อยากถ่ายรูปให้ดู taste ดีกฎ สาม ข้อนี้ช่วยคุณได้ครับ ของในห้องเราก็ยังต้องจัดภาพที่เราถ่ายเนี่ยเราก็ต้องมีการจัดองค์ประกอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่จะบอกต่อไปเนี่ยคือเคล็ดลับช่างภาพที่เขาเอาไว้ใช้จัดองค์ประกอบภาพกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับตาราง เก้า ช่อง และหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในกล้องถ่ายรูปก็ตาม หรือว่าในมือถือในโหมดถ่ายภาพมือถือก็ตามอะไรเงี้ยมันจะเป็นตารางอันเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆบางๆสีขาวเนี่ยตัดกันประมาณ สี่ เส้นใช่ไหมครับอันเนี้ยเขาเรียกว่า rule of third ครับผม rule of third เนี่ยมีหน้าที่ในการจัดองค์ประกอบภาพนะครับว่าภาพตรงไหนควรอยู่จุดไหนอะไรแบบนี้เหมือนเหมือนเป็นไม้บรรทัดอันหนึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผมก็คือว่าเอาตัวเราเองหรือว่าสิ่งของที่เราต้องการจะถ่ายเนี่ยไปวางตามจุดตัดต่างๆ ของเส้น หรือไม่ว่าจะเป็นจุดตัดระหว่างช่องก็ได้ นี่คือ trick เล็กๆนะครับผมที่เต้เนี่ยเอาไว้ใช้ถ่ายภาพในเวลาแบบเร่งด่วน หรือว่าแบบเอ้ยมึงมึงมึงถ่ายรูปนี้กูหน่อยอะไรแบบนั้น ข้อที่สองนะครับ Golden Ratio ครับ Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งอันที่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากใช้ Rule of Third หรือเราไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้น แล้วเราอยากหาอะไรที่มันง่ายขึ้น Golden Ratio คือคำตอบครับเต้ชอบใช้กฎพวกนี้กับภาพ street หรือภาพที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องถ่ายคนจ๋าหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งจ๋าอะไรแบบนี้แค่อยากให้เน้นให้มันมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอันหนึ่งในภาพ และข้อที่สามนะครับช่วงเวลาครับ การเลือกช่วงเวลามีผลต่อสภาพแสงของภาพมากๆ ซึ่งนี่คือช่วงเวลาที่เต้อยากแนะนำให้ทุกคนที่ชอบถ่ายรูปไปถ่ายนะครับนั่นคือช่วงเวลาช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเนาะจนถึงแบบสิบโมงอะไรแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์อ่ะกำลังขึ้น สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นแล้วแสงที่มันลงตกกระทบลงมา มันทำให้ทุกอย่างสวยไปหมด และอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับเราเรียกช่วงเวลาตรงนี้ว่า golden hour นั่นก็คือช่วงบ่ายสามบ่ายสามครึ่งหรือจริงๆก็คือบ่ายสี่โมงนี่แหละจนถึงประมาณแบบห้าหกโมงหรือก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือช่วงเวลา prime time ที่สุดที่สวยมากๆสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปนะครับแล้วก็แนะนำว่าเปิดเช็คพยากรณ์อากาศก่อนออกไปก็ดีเพราะบางวันเราไม่รู้ว่าวันไหนฝนตกวันไหนเมฆจะมากหรือวันไหนอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราวางแผนแล้วก็เตรียมตัวได้ว่าอะถ้าเราจะไปถ่ายวันนี้ควรจะออกไปไหมหรือควรจะนัดหรือเปล่าอะไรแบบนั้น จะได้ไม่เกิดการเทกันหน้างานว่าเอ้ยวันนี้ฝนตกนะเอาไว้วันอื่นดีกว่าอะไรแบบนั้น และนี่คือกฎสามข้อที่เต้อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับผมเพื่อมีรูปภาพที่สวยขึ้นดีขึ้น แล้วก็ดู taste ดีขึ้นครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเต้เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจต่อไปนะครับเพราะถ้าคุณ